โบราณสถานวัดต้นโพ โบราณสถานวัดต้นโพเป็นกลุ่มโบราณสถานจำนวนสี่แห่ง ตั้งอยู่ในเมืองบริเวณมุมด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ห่างจากแนวกำแพงเมืองประมาณ สามสิบ เมตร ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่เรียกกลุ่มโบราณสถานแห่งนี้ว่าวัดต้นโพ เพราะมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าพญามังรายนำต้นโพจากลังกามาปลูกไว้ณที่แห่งนี้ ตามที่ปรากฏอยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ กรมศิลปากรได้ดำเนินงานทางโบราณคดีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โบราณสถานสำคัญได้แก่ เจดีย์และวิหาร หรือโบราณสถานหมายเลขหนึ่ง โดยเจดีย์มีสภาพพังทลายเหลือเฉพาะส่วนฐานเขียงชั้นล่างสุดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซ้อนด้วยฐานเขียงกลมสองชั้น ส่วนที่อยู่ถัดขึ้นไปพังทลายลงหมด แต่ยังเหลือร่องรอยของการก่อแท่นบัวเชื่อมกับท้ายวิหาร วิหารอยู่ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ย่อมุกด้านหน้า และมีร่องรอยบันไดเหลือให้เห็น วิหารหลังนี้สันนิษฐานว่าเป็นวิหารโถง เพราะไม่พบร่องรอยการก่อผนัง ส่วนหลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้อง ช่วงกลางวิหารมีแนวอาสนะสงฆ์ มีแท่นประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ในวิหาร เดิมวิหารตั้งแยกห่างจากฐานเจดีย์ ต่อมามีการก่อฐานบัวเชื่อมฐานท้ายวิหารและเจดีย์เข้าด้วยกัน ก่อกำแพงแก้วที่ล้อมรอบวิหารและเจดีย์ ยกพื้นสูงเป็นฐานไพที มีช่องประตูด้านทิศตะวันออก มีร่องรอยฐานซุ้มประตู และปูพื้นอิฐเป็นทางเดินเข้าสู่ศาสนสถาน โบราณสถานหมายเลขสองพบร่องรอยการก่อสร้างต่อเติมอย่างน้อยสองครั้ง อาคารหลังในมีผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าย่อมุกหนึ่งชั้น หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวอาคารแบ่งเป็นสองส่วน มุกด้านหน้าเป็นระเบียง มีร่องรอยการก่อหลังคาคลุมมุกหน้าระเบียง มีบันไดจำนวนหกขั้น ต่อมามีการก่อสร้างซุ้มด้านหน้าอาคารทับบนบันไดเดิม ด้านหน้ามีทางเดินปูอิฐทอดยาวยกระดับสองชั้น จากนั้นจึงเป็นผนังกั้นเป็นประตูที่มีผนังทึบ โบราณสถานหมายเลขสามสันนิษฐานว่าเป็นพระอุโบสถของวัด ลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก รอบๆฐานอุโบสถพบเสมาศิลาแลงขนาดใหญ่และขนาดเล็ก วางคู่กันรอบฐานอุโบสถจำนวนแปดคู่ เสมาแผ่นใหญ่จะอยู่ด้านใน เสมาแผ่นเล็กอยู่ด้านนอก โบราณสถานหมายเลขสี่ ตัวอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศเหนือ เป็นอาคารโถงที่มีร่องรอยเสารับหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องดินเผา มีฐานก่ออิฐอยู่ภายในอาคาร สันนิษฐานว่าอาจเป็นแท่นฐานชุกชี และมีศาลารูปสี่เหลี่ยมเป็นศาลาโถงหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้อง ด้านทิศตะวันตกเป็นบ่อน้ำ ขอบบ่อเป็นชั้นศิลาแลงธรรมชาติ โบราณวัตถุที่ได้จากการขุดแต่งโบราณสถาน เช่น ส่วนประกอบสถาปัตยกรรม ประติมากรรม โบราณวัตถุที่ทำจากดินเผา และโบราณวัตถุที่ทำด้วยโลหะเป็นต้น สันนิษฐานว่าโบราณสถานแห่งนี้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง